สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Programmer Mee Nuad สอนสร้างเกม RPG ตอนนี้เราก็อยู่กับงานประกวดเกมนะครับ Scream Jam 2020 นะครับ งานนี้ไม่ใช่งานประกวดของประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่งานประกวดของบอร์ด IRPG หรือว่า Game World TH หรือว่าอะไรก็ตาม อันนี้คืองานประกวดเกมระดับโลกนะครับ ที่มีนักพัฒนาเกมจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาร่วมกัน โดยจะสร้างเกมนะครับ มาแชร์กันมาประกวดกันในหัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่งหัวข้อของเดือนนี้นะครับก็เป็นเกมสยองขวัญนะครับ แน่นอนตุลาคมเดือนของวันฮาโลวีนนะครับ ก็ต้องเป็นเกมสยองขวัญนะครับ ตอนนี้นะครับอีเวนต์ก็เพิ่งเริ่มขึ้นมานะครับ เมื่อประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะครับ challenge ของอีเวนต์นี้เนี่ย มันจะมีความท้าทายตรงที่เราจะต้องสร้างเกมให้เสร็จภายใน 10 วันนะครับ 10 วันเท่านั้น เห็นนาฬิกาที่เขาดาวอยู่ตรงนี้ไหมครับ มันได้เริ่มแล้วนะครับ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง0นะครับ แล้วเราก็จะตัดสินกันนะครับในวันที่ 31 วันฮาโลวีนนะครับ โดยการโหวตนะครับ ซึ่งก็จะมีเกมมากมายจากทั่วทุกมุมโลกเลยแหละ มาแชร์กันจากนักพัฒนาเกมทั่วโลกนะครับ โดยไม่จำกัด Engine อะไรก็ได้ RPG Maker ก็ได้นะครับ Game Maker Unity นะครับ ได้หมดเลยสำหรับใครที่กำลังจะสร้างเกมตอนนี้ นี่เป็นโอกาสดีเลย ลองมาสร้างเกมส่งเกมแจม Scream Jam 2020 นี้ดูสินะครับสำหรับกติกานะครับ ก็ไม่มีอะไร จะเป็นเกมที่น่ากลัวนะครับ สยองขวัญ หรือธีมที่เกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจนะครับ โดยไม่จำกัด Engine นะครับสำหรับระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ย ก็เป็นวันที่ 14 นะครับ ตุลาคม 9 โมงเช้าของเวลาอเมริกานะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับของบ้านเรา วันที่ 14 นี้ครับ เพิ่งเริ่มเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้ว แล้วมันก็จะสิ้นสุดนะครับ วันที่ 24 เดือนตุลาคมนะครับ 24 เดือนตุลาคม 10 AM ของอเมริกานะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิด ไม่รู้ของออสเตรเลียหรืออเมริกานะ เดี๋ยวขอไปทำการบ้านมาก่อนนะครับ โอเค สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็มาเข้าเว็บไซต์นี้ได้ ผมจะแปะคำอธิบาย ผมจะแปะ URL นะครับ ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีห้อง Discord นะครับ ให้เข้าไปจอยได้ด้วย เข้าไปพูดคุยกับนักพัฒนานะครับ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ในนี้ เข้าได้ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวผมก็คิดว่าผมจะเข้าไปส่องด้วยนะครับ มีข้อแม้นะครับ เกมนี้ต้องเป็น original สร้างด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วก็เพิ่งสร้างมาสดๆ ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้น ห้ามเอาเกมเก่าๆนะครับ มาอัพ ถ้าเกิดจับได้จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ แล้วก็จะน่ากลัวแค่ไหนก็ได้ จะเลือดสาดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเลือดสาดมากๆนะครับ มันจะต้องมีคำเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะให้มีคำเตือนเอาไว้ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปอ่านอีกทีนึงนะครับ ในกระทู้นะครับ แล้วก็กฎการโหวตนะครับ ก็จะมีคะแนนอยู่ 5 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านความสนุกนะครับ enjoyment แล้วก็ด้าน horror นะครับ ความน่ากลัว แล้วก็ aesthetic นะครับ ความสวยงาม ความมีสุนทรียภาพนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ story แล้วก็ด้านสุดท้าย sound design นะครับ ด้านเสียงนะครับ บางคนอาจจะแต่งเพลงเก่งนะครับ แต่งเพลงที่น่ากลัวหรือว่าทำ sound เก่งนะครับ ด้านนี้ก็จะได้คะแนนเยอะไปนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร แล้วก็อาจจะมีคะแนนพิศวาสนะครับ จาก host นะครับ จากผู้จัดนะครับ น่าตื่นเต้นมากทีเดียว สำหรับรางวัลนะครับ ยังไม่ได้กำหนดว่าเป็นอะไร เขากำลังหาสปอนเซอร์กันอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกับรางวัลนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่ารางวัล ก็คือการได้ไปเป็นตำนานนะครับ ระดับโลกนะครับ เกมแจมเว็บนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ต้องเข้าร่วมสักครั้งนะครับในชีวิต ถ้าเกิดเราจะเดินเส้นทางของนักพัฒนาเกมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีเกมส่งมา 3 เกมด้วยกันแล้วนะครับ 3 เกมเลย เขาสร้างกันยังไงทำไมสร้างเสร็จเร็วจังนะครับ Lavender Town นะครับ เกี่ยวกับโปเกมอนผีนะครับ เกี่ยวกับเกมโปเกมอนเอามาทำเป็น แนวผีๆสางๆนะครับ แล้วก็ Red Death Manor นะครับ นี่คืออะไร น่าจะวิ่งหนีสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น demo เป็นแค่ demo นะครับ ยังไม่เสร็จ อ๋อ คือว่าเขา submit demo ได้ ยังไม่ต้องเสร็จก็ได้ ถ้าเกิดสร้างเกมไปปุ๊บ ได้ 20% ก็อัพขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดต อัปเดตจนเสร็จได้ภายใน 10 วันนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็อันนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้น่ากลัวจัง เกี่ยวกับซาตานอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ลองไปดูนะครับสำหรับคนที่กำลังหา Activity ทำในช่วงเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ากับ Channel Programmer Mee Nuad สอนสร้างเกม RPG สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสร้างเกมส่ง Scream Jam 2020 นะครับ สวัสดีครับ